สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP เนาะ ประจำวันที่ 25 เมษายน ปี 66 คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 3 กับ 6 80 81 82 83 86 87 10 13 15 16 17 18 19 6 17 3 6 8 1 3 6 381 เนาะ จับคู่ก็ 81 36 31 กับ 68 เนาะ ต่อไปสามัคคีวี เมื่อคืนสามัคคีวีไปเข้าสามัคคี 3 ตัวตรงๆเลยเด้อ สามัคคีกับสามัคคีวีแนวทางเดียวกันเด้อลาว VIP เราเฉพาะกิจเราพัฒนานี่แนวทางเดียวกัน สามัคคีวีวันนี้ตัวเด่น 7 กับ 0 6 กับ 9 70 71 72 73 76 78 79 90 91 93 95 97 571 791 460 860 จับคู่ก็ 7007 6996 7997 6006 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนอะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ